สวัสดีครับ เรากำลังคุยเรื่องภาษาอังกฤษสำหรับพนักงานที่เคาน์เตอร์แลกเปลี่ยนเงินตรา หรือที่เรียกว่า money exchange หรือ exchange counter เวลาแลกเงิน พนักงานมักจะถามลูกค้าว่าคุณต้องการธนบัตรราคาเท่าไหร่ เช่น แบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อย แบงค์พัน เป็นต้นนะครับ พนักงานไม่ต้องกังวลหรอกครับว่าจะถามว่ายังไงเป็นภาษาอังกฤษ เพียงแค่ถามว่า How would you like that? How would you like that? ประโยคคำถามนี้กลายเป็นสำนวนที่มีความหมายว่าคุณต้องการสิ่งนั้นๆ อย่างไร เมื่อพูดถึงเงินก็จะหมายถึงคุณต้องการธนบัตรราคาเท่าไหร่บ้าง สมมุติว่านักท่องเที่ยวแลกเงินเหรียญสหรัฐเป็นเงินบาท ได้ทั้งหมดประมาณ สี่พัน บาทนะครับ คุณจะถามว่า How would you like that? เขาอาจจะบอกว่า in one hundreds and one thousands, please ซึ่งมีความหมายว่าขอธนบัตรร้อยกับพัน in one hundreds and one thousands หรือเขาอาจจะตอบว่า in five hundreds and one thousands คือธนบัตร ห้าร้อย กับ หนึ่งพัน เรื่องนี้สำคัญมากครับสำหรับผู้ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ พอไปถึงประเทศนั้นแล้วแลกเงิน พนักงานที่โน่นอาจจะถามว่า How would you like that? คราวนี้คุณก็รู้วิธีตอบแล้วนะครับ